สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาจารย์ฮาร์ดอาจารย์เชียนนท์อวิกุลประเสริฐกับรายการ Heart of Sport วันนี้จะมาพูดถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่จะ จัดขึ้นในไม่อีกกี่วันข้างหน้านี้แล้วนะครับ ในแต่ละสายตั้งแต่กลุ่ม A จนถึงกลุ่ม H ว่ามีทีมไหนบ้าง และผมจะมาทำนายว่าในแต่ละสายนั้นใครจะได้เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในแต่ละสาย นะครับกลุ่ม A ก็ประกอบไปด้วยกาตาร์ เอกวาดอร์ เซเนกัล แล้วก็เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์ ซึ่งผมทำนายว่าน่าจะเป็น เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์กับเซเนกัล นะครับสองทีมที่จะได้เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ส่วนกลุ่ม B ก็จะมี อังกฤษ อิหร่าน สหรัฐอเมริกา แล้วก็เวลส์ ซึ่งกลุ่ม B เนี่ยผมทำนายว่าเกาะหำอันโดดเดี่ยวก็คืออังกฤษนะครับกับเวลส์จะเข้ารอบ กลุ่ม C ก็ประกอบไปด้วยอาร์เจนตินา ซาอุดิอาระเบีย เม็กซิโก แล้วก็โปแลนด์ ทำนายว่าจะเป็นอาร์เจนตินากับโปแลนด์เข้ารอบ ส่วนกลุ่ม D นะครับก็จะประกอบไปด้วยฝรั่งเศส ออสเตรเลีย เดนมาร์ก แล้วก็ตูนิเซีย ซึ่งผมทำนายว่ากลุ่ม D ก็จะเป็นฝรั่งเศสกับเดนมาร์กโคนมเข้ารอบ กลุ่ม E อ๋อเนี่ยกลุ่มเนี่ยหนักเหมือนกันนะครับ ก็มีสเปน คอสตาริกา เยอรมัน แล้วก็ญี่ปุ่น ซึ่งผมทำนายว่าจะเป็นสเปนกับเยอรมนีเข้ารอบ กลุ่ม E ก็ประกอบไปด้วยเบลเยียม แคนาดา โมร็อกโก แล้วก็โครเอเชีย ซึ่งผมขอทำนายว่าจะเป็นเบลเยียมกับโครเอเชียเข้ารอบ กลุ่ม G นะครับก็แซมบ้าบราซิลพบกับเซอร์เบีย สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็คาเมรูน ซึ่งผมขอทำนายว่าจะเป็น แซมบ้าบราซิลนะครับทีมในดวงใจของผมนะครับกับ สวิตเซอร์แลนด์เข้ารอบ ส่วนกลุ่ม H ก็จะมีโปรตุเกสนะครับ กานา อุรุกวัย แล้วก็ เกาหลีใต้ ซึ่งผมขอทำนายว่าจะเป็นโปรตุเกสกับอุรุกวัยเข้ารอบ ก็มาลองทำนายทายผลกันนะครับว่า จะตรงจะแม่นกันแค่ไหนกับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งกระแสค่อนข้างเงียบเหงาพอสมควรนะครับ ก็ติดตามชมเชียร์ให้กำลังใจกันได้ สี่ ปีมีครั้งสำหรับฟุตบอลโลก พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จิกกรี ฝากกดติดตามให้ด้วย ขอบคุณครับ